มาเจอเห็ดมันปูจ้ะ ดอกหนึ่งโดเด ป๊าด โอ้ยทุกคนดู เห็ดมันปูดำจ้ะทุกคน เต็มไปหมดเลยจ้ะ ป๊าด เก็บมันเลยทีนี้ คงต้องใช้เวลาสักหน่อยละ เรียงหน้ากระดานรอเลย มันละทีนี้ โอ้ยอันนี้ก็ขดเชียว เก็บกองเก็บกอง เก็บกองเก็บกองเลยจ้ะพี่น้องจ้ะ ยุมเอายุมเอา ยุมเอายุมเอา อุ้ยดู เรียงคิวกันรอ นั่นเพียบเลย ทอทหารยืนตรง ตรงตั้งนานแล้ว เมื่อไรจะเก็บหมดสักที เขาตรงรอตั้งนานแล้ว ฉันก็เก็บกองเก็บกองสิคะจะรออะไรอุ้ยอันนี้ก็สงสัยเหยียบเมื่อกี้ เก็บกองเก็บกองแล้วฉันก็ค่อยมานั่งตัดขาเห็ดตัวเนาะ ถ้าฉันมานั่งตัดขาเห็ดตอนนี้นี่ มันก็ไม่มันสิคะ ฉันก็ต้องกองไว้ก่อน เพื่อความได้อรรถรสอย่างต่อเนื่องค่ะ นี่ ปาด วาสนาแท้ อ๋อหล่นแล้ว จะไปไหน โอ้ ไม่อยู่ ใต้ขอนไม้ โอ้ยดอกหนึ่งค่ะดอกหนึ่ง นาน ช่อหนึ่งค่ะเห็ดช่อหนึ่ง เห็ดช่อหนึ่งค่ะได้เห็ดช่อหนึ่ง เห็ดช่อหนึ่งค่ะเห็ดค่อน เห็ดช่อหนึ่งค่ะเห็ดช่อหนึ่งงามบัว และแล้วก็มาถึงกรรมวิธีตัดขาเห็ดค่ะทุกคน เก็บกองไว้ตรงนี้ ตัดกองไว้ตรงนี้แหละ เดี๋ยวปีหน้าก็มาขึ้นตรงนี้เหมือนเดิม นี่สวย สวยไหม เห็ดซุปปิโลวาเวโร เรียกตามฝรั่งหรอก ไม่ได้รู้เรื่องกับเขาหรอก เกิดมาไม่เคยเห็นหรอกเห็ดแบบนี้นะ มาเห็นอยู่เมืองฝรั่งนี่แหละ ฝรั่งเขาเรียกยังไงก็เรียกตามเขาแบบนั้นแหละ คนไทยก็เข้าใจตั้งใจ คนไทยก็เข้าใจตั้งชื่อเนาะ ผลหมากรากไม้ก็มีชื่อเรียกหมด เห็ดก็มีชื่อเรียก เราก็เรียกตามเขานั่นแหละ ทำไงได้ เรียนรู้ตามเขาไปจ้ะพี่น้องจ๋า อันไหนกินได้ อันไหนกินไม่ได้ เห็ดแบบนี้ก็ทำได้ทุกเมนูเชียว ตากแห้งกินแบบ ตากแห้งไว้ทำแกงจืดก็แซ่บไม่เบา โอ้ย ดอกงาม โอ้ย ยุง ยุงจะเข้าตาอยู่แล้วนี่ ยุงเยอะปานนี้นี่ ยุงเยอะมากจนจะเข้าตาคน นี่สวย โอ้ หล่น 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 หล่นก็เก็บ นั่งพูดอยู่คนเดียวในป่านี่แหละ ได้คำตอบที่ดีที่สุด ถามเองตอบเอง ดอกสุดท้าย อันนี้ก็เอาตัดเอาแต่ดอกเขา เพราะว่าขาไม่สวยค่ะ ขาไม่สวยเลยจะเอา โอ้ ไม่เอา ขาไม่สวยก็ไม่เอา ได้แล้วกองหนึ่งนี่ เอาไปแกงก่อน